ห่างหายจากสายงานการแสดงไปพักใหญ่กว่า 4 ปีได้สำหรับเบเบ้ ธันย์ชนก หลังผันตัวเองหันมาทำงานหลักเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่ปลุกกระแสออกกำลังทุกที่ทุกท่าในช่อง YouTube BEBE Fit ROUTINE ที่กำลังได้รับความนิยมอยู่ขณะนี้แต่ล่าสุดสาวเบเบ้ก็ทำแฟนๆหัวใจฟูอีกครั้งเมื่อคัมแบ็กกลับมารับงานแสดงทั้งทีก็ต้องไม่ธรรมดา เรียกว่าฮือฮากันทั้งวงการซึ่งเจ้าตัวได้เปิดใจว่าที่กลับมาเล่นซีรีส์ One Night Stand คืนเปลี่ยนชีวิตภายใต้โปรเจกต์ CHANGE 2561 Original เพราะได้อ่านบทแล้วโดนใจ และที่สำคัญบทนี้คือได้เอาชีวิตจริงของตัวเองเข้าไปเล่นเบเบ้ ธันย์ชนก ไม่ได้เล่นมา 3-4 ปีแล้วหรืออาจจะนานกว่านั้นค่ะ ที่สำคัญเราชอบในตัวบทเรื่องนี้ด้วยไม่ต้องแสดงอะไรมากเป็นโค้ชซึ่งก็เป็นทางเราอยู่แล้วรู้สีกว่าตอกย้ำความเป็นตัวเองแต่เอาจริงๆพอมาแสดงก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะคะแต่พอเข้าฉากไปสักพักก็ปรับตัวได้เพราะเป็นอาชีพเราตั้งแต่เด็กแล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้กลับมาร่วมงานกับ CHANGE 2561 อีกครั้งค่ะเพราะชอบโปรดักชั่นที่ออกมาภาพสวย ถ่ายเร็วการทำงานเป็นมืออาชีพสำหรับเรื่องนี้พอได้อ่านเรื่องย่อเรารู้สึกว่าน่าสนใจเป็นซีรีส์ที่เอาติดตามสนุกได้ลุ้นว่าใครเป็นคนฆ่าควีนในเรื่องได้รับบทเป็นโค้ชกวางค่ะ เป็นโค้ชสอนว่ายน้ำแล้วก็แอบเอ็นดูเด็กในทีมเราเป็นพิเศษแต่จะเป็นใครดูกันนะคะ ถามว่าเอาความเป็นตัวเรามาที่กองไหมแน่นอนเลยค่ะเอามาตั้งแต่วันแรกที่มาในกองเลย หัวเราะ คือเราก็สอนเด็กๆให้ว่ายน้ำอยู่บนบกก็เหมือนกับเราถ่ายคลิปออกกำลังกายเลยยืนนับเลขทุกคนต้องทำตาม กระแสตอบรับดีเลยส่วนมากทักมาใน DM ว่าดูอยู่นะ ก็ดีใจกระแสซีรีส์ดีด้วยแล้วคนทักเข้ามาหาเราด้วยและได้มาเจอกับนักแสดงรุ่นน้องๆด้วยรู้สึกว่าเลือกกดหูมากที่กลับมารับซีรีส์ One Night Stand คืนเปลี่ยนชีวิตฝากติดตามด้วยนะคะ ว่าใครกันแน่ที่ฆ่าควีนในทุกคืนวันศุกร์เวลา 21:15 น.ทางช่องวัน 31